สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ชื่นชอบวิดีโอของมีสโมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเยซุยมีสโมด้วยนะคะ มื้อนี้มีสโมสิพามาเบิ่งต้นมะกรูดของมีสโมเนาะค่ะเนาะมีสโมซื้อมาในราคา 45 ยูโรบ่สามีซื้อมาเนาะจ้าเนาะซื้อมาตอนแรกมันก็ต้นบ่ใหญ่เนาะจ้าเนาะอันนี้เขาซื้อมาแล้ว เขามาแตกกิ่งก้านสาขาของเขาหนึ่งสองสามแตกออกมาสามกิ่งจ้ะแต่ว่ามันเป็นกิ่งใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่ละจ้ะมีสโมปลูกใบบักกูดอยู่ฝรั่งเศสเนาะค่ะ แต่ว่าลำเขาลำใหญ่ๆเนาะค่ะ มันเป็นใบบักกูดต้นบักกูดตอนแม่จ้าสวยปะค่ะ มีต้นบักกูดกับตะไคร่นี่แหละจ้าผ่านฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนมาได้จ้ะเดี๋ยวมิสโมสิเอารากตะไคร่มาให้เบิ่งเนาะจ้ะจ้ะมีสองอย่างจ้ะที่ผ่านมาได้เนาะจ้ะเนาะผ่านหนาวแล้วก็ผ่านร้อน แต่ว่าฝนนี่เขาสิมักเนาะจ้ะสวยบ่ค่ะ ใบบักกูดของมิสโมแต่ว่าตะไคร่อยู่นี่มิสโมบ่เข้าใจจ้ะเขาบ่แตกกอแหมจ้ะซื้อมาสี่ลำนี่สี่ต้นน้อยๆมันก็เป็นสี่ต้นอยู่คือเก่าแหมจ้ะบ่แตกกอบ่รู้ว่าเป็นตะไคร้พันธุ์หยังอะจ้ะถ้าเกิดของบ้านเรานี่สิแตกใหญ่ออกมาแล้วแม่นบ่จ้ะแต่ว่าลำเขาอวบๆจ้ะเนี่ยจ้ะชีวิตอยู่ต่างประเทศจ้ะปลูก อันนี้ปลูกใบมะกรูดกินเองเนาะค่ะ มีสโมก็ได้เก็บใส่หม้อแกงเรื่อยเนาะจ้ะแต่ว่าของเขาสิช่วงแรกๆที่มีสโมซื้อมานี่มันสิเป็นเพลี้ยแบบนี้จ้ะใบดำๆแต่มีสโมสิเด็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะใบดำๆแบบนี้แหมจ้ะเพลี้ยอิหยังลงก็บ่รู้นี่จ้ะมันสิเป็นอั่นตัวน้อยๆเห็นบ่จ้ะเห็นแมงตัวน้อยๆบ่บ่รู้ว่าเป็นแมงอิหยังจ้ะเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม แมงอันนี้แหละสิมาตลอดปีเลยจ้ะซื้อยามาฉีดก็บ่ตายจ้ะบ่ไป เห็นบ่อยู่นี่ซ้อนกันเต็มเลยนี่เห็นบ่จ้ะนี่สงสัยเป็นไข่มันมั้งจ้ะนี่บ่ตายจ้ะบ่รู้ว่าสิเอายาหยังมาฉีดเนาะจ้ะสามีของมิสโมก็เอายามาฉีดอยู่เดะแต่ก็คือเก่าจ้ะแต่ว่าใบมะกรูดก็สวยสวยเนาะค่ะเนาะเบิ่งเดี๋ยวนี้มิสโมบ่ได้ซื้อใบมะกรูดกินเลยจ้ะมิสโมกินใบมะกรูดอยู่ในต้นเพราะว่ามีสโมเฮ็ดกับข้าวนี่ก็สิประมาณที่ใส่ใบมะกรูดจ้ะอาทิตย์ละสองเทื่ออาทิตย์ละเทื่อหนึ่งจ้ะส่ำนี้แหละจ้ะแต่ว่าใบนี่งามแรงจ้ะชูยอดขึ้นมามิสโมบ่รู้ว่าเขาสิแตกยอดอีกบ่เนาะจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งลำเขา แต่ว่ามีสโมกอะอยากสิย้ายเขาลงดินอยู่จ้ะแต่ว่าอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะพื้นดินพื้นที่มันแพงมีสโมเช่า apartment อยู่บ่มีโอกาสได้เอาของพวกนี้ไปลงพื้นดินเนาะจ้ะนอกจากสิไปเช่าบ้านหรือว่าสิซื้อบ้านเนาะจ้ะ คันมีสโมว่าคันได้เอาลงในพื้นน่ะจ้ะพื้นดินน่ะมีสโมว่าเขาน่าสิงามเขาน่าสิใหญ่กว่านี้เนาะเพราะว่าใบบักกูดนี่เป็นพืชตระกูลส้มเนาะจ้ะบักส้มเนาะจ้ะเพราะว่าบักส้มอยู่นี่มันก็งามบักส้มอยู่ยุโรปงามแรงเด้อจ้ะ บ่น่าตายเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามีสโมก็ประสบผลสำเร็จอยู่จ้ะ ซื้อมาแล้วมันแตกกิ่งหลายแหมจ้ะ บรรยากาศ นอกบ้านจ้ะมื้อนี้ฝนตก บ่ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์บินผ่านจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศนอกบ้าน apartment ที่มีสโมเช่ามีสโมอยู่บ้านนอกจ้ะมาเช่าอยู่นอกตัวเมืองจ้ะแต่ว่าตัวเมืองเมืองนี้มันเป็นเมือง แหล่งเศรษฐกิจแหมจ้ะ มันเป็นเมืองอู่ต่อเรือใหญ่ของฝรั่งเศส แล้วก็ โรงงานผลิตเครื่องบิน Airbus แล้วก็โรงกลั่นน้ำมันจ้ะอยู่นี่มันเป็นท่าเรือจ้ะเมืองท่าเรือแล้วก็มีพวก อุตสาหกรรมท่องเที่ยวต่างๆจ้ะ การเล่นเรือเล่นเรือใบ แข่งเรือกันจั่งซี้แหมจ้ะอยู่นี่ก็แต่ว่าเป็นเมืองที่แบบว่าบ่ถึงกับหวือหวาจ้ะแต่ว่าส่วนมากสิเป็นเมืองใช้แรงงานจ้ะสาเหตุที่เลือกมาอยู่เมืองนี้เนาะจ้ะเมืองภาคตะวันตกของฝรั่งเศสนี่เพราะว่า งานมันหลายจ้ะอุตสาหกรรมมันหลายแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็มาหลายจ้ะเมืองนี้ถือคล้ายๆกับเป็นเมืองน้อยๆเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นตัวจังหวัดนะจ้ะนี่เป็นอำเภอซื่อๆนะแต่ว่าผู้คนก็มาหลายจ้ะช่วงซัมเมอร์ซัมเมอร์นี่หาดบ่มีที่ย่างเลยจ้ะ สาเหตุที่มีสโมกับสามีเลือกออกมาจากเวลิซีวิลาโคเบเมืองที่ติดกับปารีสจ้ะเมืองแถบๆนั้นนี่ รถยนต์หลายจ้ะไปกินข้าวในปารีสแต่ละเทื่อนี่ต้องเวียนหาที่จอดรถเป็นครึ่งชั่วโมงจ้ะบางเทื่อบ่ได้นะจ้ะครึ่งชั่วโมงต้องเวียนอยู่นั่นล่ะจ้ะ ไปกินอาหารจั่งซี้ต่อคิวเป็นชั่วโมงเขาจั่งได้กินน่ะจ้ะบางร้านร้านที่พวกมีสโมไปร้านที่ครอบครัวของมีสโมไปต้องไปต่อคิวหลายอยู่นี่ก็คือเรา book ไปเลยจ้ะ book ไปก็ได้กินตามสบายตามใจชอบของเราเลยเพราะว่าผู้คนบ่หนาแน่นประชากรบ่หนาแน่นค่ะ นี่แหละจ้ะโอเค สวยบ่คะต้นมะกรูดของมีสโมเดี๋ยวเมื่อช่วงนี้มันเป็นช่วงหนาวแล้วก็ฝนมาจ้ะ ฝนแบบฝน depression แหมจ้ะฝนพอรำคาญนี่แหมฝนแบบมันน้อยๆจั่งซี้ เดี๋ยวมีสโมก็สิเคลียร์ ทำความสะอาด ระเบียงจ้ะ จ้ะเบิ่งบรรยากาศ ทางนั้นก็เป็นหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ หมู่บ้าน บรรยากาศดีดีจ้ะอยู่แถบนี้ แต่มีสโมบ่มีทางเลือกจ้ะ อยู่อพาร์ตเมนต์นั่นก็เป็นบ้านคนเนาะค่ะเนาะ เขามี garden ค่ะ เขามีสวนหย่อมจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ มีสโมต้องขอลาตัวไปอาบน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปกินข้าวอาจสิไปทำงานแล้วจ้ะ โอเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย